น้องมื้อนี้ออนมาหาหน่อไม้จ้ะพี่น้องพาพี่น้องมาหาหน่อไม้จ้ะพี่น้องจ๋า มาเบิ่งหน่อไม้ หาแหนงมันก่อนจ้ะพี่น้องจ๋า หาแหนงหาแหนง ก็หน่อไม้หมู่หมู่บ้าน เบิด เบิดนี่มีกอเลียวจ้ะพี่น้อง นี่นี่จ้ะ เห็นแหนงมันแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เอาแหนงมา หน่อมันก็มีได้จ้ะพี่น้องจ้ะ เสียง อันนั้น ตาเพิ่นเก็บกวาดขายเลยจ้ะพี่น้องกองแกงกองแกง ตาเพิ่นเก็บกวาดขาย นี่เห็นแหนงเลยจ้ะพี่น้องจ้า แหนงเยอะเลย หมุนปลาน้ำอ่อนด้วยจ้ะพี่น้อง โอ้ตกลงน้ำซะแล้วเนาะ ดูน้ำจ้ะพี่น้อง น้ำ น้ำคลองน้ำคลองไหล ตกลงนี่เสร็จเลยเนาะ นี่จ้ะพี่น้องแหนงมัน แหนงมันนี่ได้แกงแสบเนาะนะ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ แหนงมัน นะ โอ้โหพี่น้องเอ้ย หมาเห่าเลย คนนั้นพี่น้องเอ้ยแหนง จ้ะพี่น้อง นี่ หมาเห่า เดี๋ยวมาเห่ากันเลย คุณนะพี่น้องเอ้ยแหนงมืดเนี่ยเด้อจ้ะพี่น้องขอโทษขออภัย นี่นะ แหนง แหนงหน่อไม้ เออ แหนงมัน พี่น้องเอ้ย มือถือกล่องพี่น้อง โอ๊ยตาย ปะเบิ่งนี่ <laughs> พอแกง นี่จ้ะพี่น้องเอ้ย พี่น้องนี่นอมันจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่นอมัน นอนอนอ พี่น้องเบิ่ง จ้า นี่ พี่น้องจ้า แป๊บหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง อ่อน จุดกล่องไว้ก่อนอ่อนสิกุดเอานี่ก่อน นี่จ้าพี่น้องได้แล้วจ้าเนี่ย หน่อมันจ้ะพี่น้องจ้า หน่อมันหน่อมัน กอเลี้ยวก็ขึ้นได้หลายจ้ะพี่น้องเอ้ย ถมไว้ก่อน ถมไว้ พี่น้องนอนนี่อ่อนเหยียบ <laughs> ก่อน นี่ ไฮ้ นี่เหยียบหักก่อน นี่ นี่นอนหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้ะโอ้ยแสงแดดอันนี้วะ นี่จ้ะพี่น้องนอนหนึ่ง นี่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 พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องนี่นี่ นี่จ้ะ นี่นะนี่นี่ เดี๋ยวจับเอากันเด้อจ้ะพี่น้องจ้า มือถือกล่องบ่แล้วค่ะตั้งกล่องมานำ พี่น้องเบิ่งนอนนี่แห้งนอใหญ่จ้ะพี่น้องจ้ะ นี่นะ ออนสิเอานอนี่บ่เอานอนี่สิเอานอนี่นอเดียวพอเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวออนคุดเอากันเด้อจ้า นี่พี่น้องพ่อแกงเลยจ้ะพี่น้องจ้า นี่จานหน่อใหม่ กอเดียวนะเนี่ย กอเดียวพี่น้องเอ้ย ยังหลายอยู่พุ่น พุ่น เต็มเลย ยุงก็หลายๆพี่น้องเอ้ย ยุงหลายครับ ปลาปิตามีเห็ดเนาะ จ้ะพี่น้อง น้ำ น้ำใด ไปจ้ะพี่น้องฮะ น้ำ ฟองใดจ้ะพี่น้อง ขึ้นน้ำขึ้นฝนตกแล้วน้ำขึ้นจ้ะพี่น้อง พี่นะ เห็นบ่ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณพี่น้องที่มากดติดตามให้เป็นกำลังใจจ้าไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย